คุณผู้ชม วันนี้พามาสวิตเซอร์แลนด์จ้า มันอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยอะ เนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย เบลล่าวิลล่าเชียงใหม่
เบลวิลล่าเชียง
เบลวิลล่าเชียงใหม่ คือเขาทำการตกแต่งสีสันอะไรอย่างเงี้ยเหมือน เมืองนอกอะแล้วก็บรรยากาศโดยรอบคือดีธรรมชาติมาก แต่อย่าถามนะตอนนี้ว่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวไปดู GPS ก่อน บรรยากาศโดยรอบของเบลวิลล่านะคะ ว้าว มีลำธารด้วย แต่บ้านหลังนี้เขาขายนะ จริงๆบัวจองแล้วล่ะ เนี่ย โอ้ยบ้านบัวสวยไหม สวยอ่ะ ดูดิวิวภูเขาเลยอ่ะ เฮ้ย เลิศมากๆบัวไม่ได้โม้นะ มันเหมือนเมืองนอก มันเหมือนสวิตเซอร์แลนด์จริงๆอ่ะ บรรยากาศก็เหมือนอ่ะ ถ้าไม่ได้ไปนั่งเครื่องไปนะคะ เที่ยวในเมืองไทยอ่ะ ไม่ไปไม่รู้นะ ต้องเที่ยวนะคะ ในเมืองไทยอ่ะ ควรมาเลยล่ะ โอ้ยมีที่นั่งเล่นอ่ะ มีที่แบบเหมือนแคมปิ้งเนาะ แบบว่าก่อกองไฟได้ด้วยข้างนอกอ่ะ แล้วก็หนาวๆอ่ะ เห็นปะคะที่นั่งตรงเนี้ย เวลาเพื่อนมาญาติมาอะไรอย่างเงี้ยนะ เฮ้ย อันนี้เราไม่ได้เป็นเซลล์ขายบ้านให้เขานะ <laughs> บ้านสวยอ่ะ อยากได้ เอ้ย ไม่ใช่เราจองแล้ว เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าเราจองแล้ว เดี๋ยวเราก็ได้มาอยู่ที่นี่แล้วนะ อ่ะ อันนี้เป็นลำธารที่2นะคะ อุ้ยด้านหน้าบ้านเนี่ยดูดิ เป็นระเบียงที่เป็นชั้นๆน่ะ
ติดน้ำด้วยมี
เนี่ย ติดน้ำด้วยอ่ะ
ต้นสนผักด้วย
อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวคุณผู้ชมจะ เปลืองตังค์ซื้อบ้านนะ <laughs> จะต้องเสียตังค์ซื้อบ้านแบบ หลายล้านนะคะ ถ้าอยากมาก็มาพักรีสอร์ทก่อนก็ได้นะ ที่เบลวิลล่าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่รายการเกาะติดริมสระน้ำ มาพบบัวอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้ก่อนทางเข้ามานะ คือโรงแรมนี้เบลวิลล่าคือดีมากเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ โอ้โห แล้ววิวสระว่ายน้ำนะ อันดับแรกที่เข้ามาเลยเนี่ย บัวเดินเข้ามาที่สระว่ายน้ำก่อนเลยนะ คือสวยมากดีมาก คือมัน เหมือนอยู่เมืองนอกอะ แล้วอากาศดีตอนนี้คือ20กว่า คือแบบไม่ต้องเปิดแอร์แล้วก็นอนชิลๆลมเอื่อยๆนิดๆน่ะ คือโอ๊ยอย่าอิจฉาบัวนะ อย่าอิจฉาบัวนะ อิจฉาปะล่ะ เดี๋ยวไปดูนะ เดี๋ยวไปดูแลว่าสระว่ายน้ำนี้รอบๆตกแต่งเป็นอะไรนะ แล้วก็ข้างในใช้อะไรนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ไปดูเลย นี่นะคะสระว่ายน้ำโรงแรมเบลวิลล่านะคะ ที่เหมือนสวิตเซอร์แลนด์จริงๆเลยอ่ะ จริงๆเพื่อนๆต้องมาการตกแต่งเขาอะคือแบบพอเลี้ยวรถเข้ามาปุ๊บนะ คือแบบ มันแบบอากาศก็ดีแล้วการตกแต่งมันก็แบบเหมือนเรา warp มาเลยอะไม่ต้องขึ้นเครื่องบินเลยอะจริงๆ นี่ค่ะ การตกแต่งรอบๆของ สระว่ายน้ำลูกนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นหินธรรมชาตินะ เป็นหินภูเขาเลยล่ะนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นหินทรายนะ หินทรายที่ไม่ขัดเรียบนะคะ เป็นดิบๆเลยแบบความหนาอะไรของมันคือไม่ตกแต่งเลยเป็นดิบๆ ไม่ได้แปรรูปนะคะ แต่เอามาตัดอย่างเงี้ย ตัดให้มันแบบได้ทรงนะคะ อันนี้ก็จะสมัยเนี้ยจะหายากแล้วล่ะ ตกแต่งด้วยเก้าอี้สระว่ายน้ำนะคะ รอบๆ มีต้นเนี้ย เอ๊ะ ต้นเล็ก ต้นอะไรนะ ต้นเบิร์ดใช่ไหม ต้นจัง ต้น <laughs> แปงไม่ใช่จ้ะ ต้นซิก้าจ้ะ เนี่ย เอามาตกแต่งกับที่บ้านได้นะคะ แล้วก็วิวเป็นวิวภูเขาแบบนี้เลย พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้ว แล้วก็ข้างในเป็นกระเบื้องโมเสกจ้า ขนาด 5 คูณ 5 เซน 5 คูณ 5 เซน สวยงามมากๆ เนี่ย เวลาถ้าจะให้เปรียบเทียบกับที่เก่านะคะ มันจะเป็นเหมือนเรียบๆ เป็นผ้าไวนิลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกโมเสกกระเบื้องดินเผาอะไรอย่างเงี้ย เวลาน้ำใสอะคุณ ดูสิคะ มันจะแบบมีความแววระยิบระยับอะ มันบอกไม่ถูกอะ มันสวยกว่า แล้วมันดูแล้วมันมีราคาค่ะ มันดูน่าดูแล้วก็ดูทำให้บ้านดูมีราคาขึ้นนะคะ แต่สระนี้คือน่าจะนานแล้วล่ะ เป็นสระ free form นะคะ เป็นสระ free form แต่เขาก็ดูแลสระว่ายน้ำใสสะอาดดีเลยนะคะ โอ้ย อิจฉาบัวใช่ไหมล่ะ มาเที่ยวด้วยนะคะ มาดูด้วย มาทำงานด้วย ว่ารอบๆสระว่ายน้ำของโรงแรมเบลวิลล่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะ warp เข้าไปดูในห้องกันว่าสวยแล้วก็เหมือนเมืองนอกการตกแต่งเหมือนแบบอยู่สวิตเซอร์แลนด์อีกหรือเปล่านะ ไปติดตามชมกับบัวได้เลยนะคะ เกาะติดริมสระน้ำ ว้าว นี่ไงห้องบัว โบกมือทักทายหน่อยจ้า เดี๋ยวเราจะ warp ไปบนห้องกันนะคะ ตื่นเต้นน่ะ ตื่นเต้นน่ะ เข้ามาในห้อง 208 แล้วเจออะไรบ้าง ขวามือเป็น ห้องน้ำ โอ้ย ยิ่งกว่ากั้นโซนเปียกโซนแห้งอีก เป็นเหมือนแบบ ยังไงอะ เหมือน walk in closet เหรอ นี่ แยกไปเลย ปิดประตูแบบนี้เลยอะ แยกไปเลยอะ โอ้ ไม่เปียกแน่นอน พื้นตรงนี้นะคะ ไม่อันตรายแน่นอน อันนี้ก็กว้างขวางมาก นี่ก็เป็นแต่งตัวมีกระจกตรงนี้แล้วก็มี ตัวเสื้อผ้าตรงนี้เลย น่าจะมีไดร์เป่าผมอยู่แหละ เตียงเตียงเตียงแต่เด่น สวยงามหรูหรา ไฮโซมีที่นั่งริมระเบียง ออกไปตรงระเบียงด้วยอ่ะไว้ชมวิวอ่ะ เฮ้ยทีวีใหญ่คืนนี้ได้ดูหนังเกาหลีแล้วล่ะ อ่ะจุดนี้มาจุดสำคัญ test ก่อนนะคะ ขาดไม่ได้เลย จะต้อง test เตียงจ้า ดึง เอ้ยเด้งอ่ะคือนุ่มดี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  คือดีมากโรงแรมแบบดีมากๆอะค่ะแบบเหมือนประมาณสัก4 ดาวแต่ว่าออกสไตล์ธรรมชาตินะคะแล้วก็ เอ๊ะจะเรียกว่าอะไร cottage เหรอประมาณนั้นเนาะ เป็นแบบ ธรรมชาติแล้วก็ออกแนวฝรั่งฝรั่งเป็น country เป็น cottage แบบหรูๆนิดนึงนะคะดูดีมาก เอาล่ะมา ตื่นเต้นไหมเดี๋ยวจะพาไปดูวิวแล้ว ดูวิวนะไปดูวิวพร้อมกันนี่บัวยังไม่ได้เปิดไม่ได้ดูเลยนะเข้ามาพร้อมคุณผู้ชมทุกคนเลยอะ พร้อมป่ะ1 2 3แทนแทน เฮ้ยวิวภูเขา วิวภูเขาพาโนรามามากสระว่ายน้ำด้วยอ่ะ โอ้ยสวยดี วันนี้เราจ่ายเท่าไหร่อ่ะ
1,400
1,400ถูกมากนึกว่าประมาณสัก 5-6 พันน่ะ เออถูกมาก เฮ้ย ดีอ่ะวิวสระว่ายน้ำด้วยค่ะ โอ้ย เก๋มากเลย อ่ะเดี๋ยวเราดูนะอิจฉาแล้วใช่ไหมอิจฉาเขา warp มาเลยค่ะ warp มาเลย แพนกล้องมาหน่อย
ตำบลบ้านปง
นี่ในห้องกว้างมากกว้างขวางสบาย มันไม่อึดอัดอะค่ะมันโล่งโปร่งสบายแล้วก็จัดตกแต่งได้แบบดูคลาสสิกอะ ดูสิคะ อ่ะเราอยู่กันที่ไหนนะ
ตำบลบ้านปง
ตำบลบ้านปง
อำเภอหางดง
อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ โอ้ยเราก็ลากันไปพร้อมกับ การชิลและความฟินของคุณผู้ชายอีกแล้วนะคะ <laughs> คือฟินจริงๆอ่ะโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอิจฉาค่ะอิจฉา ใครไม่อิจฉานะก็บ้าไปแล้วค่ะโอเคเราลากันไปพร้อมวิวสวยๆมุมดีๆแบบนี้เลยนะคะกับรายการเกาะติดริมสระน้ำ <laughs> โอเค วันนี้มันมีคนเล่นกับเราด้วยนะ โอเคค่ะ วันนี้นะบัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามรายการของบัวที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับการตกแต่งริมสระน้ำต่างๆนะคะ ตกแต่งอะไรยังไง เป็นกระเบื้องแบบไหนโค้งเว้าสี่เหลี่ยมตรงหรือว่ามีต้นไม้แบบไหน วิวแบบไหน เก้าอี้สระว่ายน้ำแบบไหนนะคะ ก็ติดตามบัวมาเลยค่ะ กับรายการเกาะติดริมสระน้ำ วันนี้ไปก่อนนะคะบัวไปก่อนละ แล้วอย่าคิดถึงกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บัวด้วยนะ ช่องรักบ้าน 26 ช่องของคนรักบ้านค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย โอ๊ยนั่งเฉยๆอยู่ได้ไอทำไม ช่วยกันปิดรายการหน่อยทำมาหากินจ้า
ปิดเลย
อ่ะวันนี้ไปกันก่อนนะคะ กับรายการ เกาะติดริมสระน้ำวันนี้ไปก่อนค่ะ
ติดริมสระ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย